พี่เบนครับ วันนี้เอาของอะไรมาให้ผมดูอีกครับเนี่ย
ครับ ก็ Moonraker ตัวนี้ของ Weber
อ๋อ Moonraker ไอ้นี่ก็ Moonraker พี่
แต่ก็จะ แต่นี่มันเป็นของ Apollo
<laughs> ดู
นะครับ
อ๋อ นี่ของอพอลโล
ใช่มีหลายคนถามมาเหมือนกัน
เขา
ว่า
ดันผลิตมาแล้วเขาดันคิดมา เอ้ย อาจจะเข้าฝันหรืออะไรไม่รู้ ดันทำมาเหมือนคล้ายๆกันเลย
มันเรียกว่าเหมือนกันดีกว่าเรียกว่าจะเหมือนกันเลย
โอเค โอ้โหจำได้ยังไงเนี่ย
โอเค
เราไปดูความแตกต่างป่ะพี่ เป็นยังไงบ้าง
ได้ คือเวลาใช้งานจริงเนี่ยผมเอามาใช้เทียบกันแล้วเนี่ย
เออ
อย่างแรกก่อนนะครับ คือ feeling ในการใช้งานเนี่ย
ฮะ
ลองหมุน
เข้าไปดูฟังเสียง
อันนี้ มันจะแบบ แก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็จะ มันจะมี
ความฝืด
ติดติดบ้างคือ
ไม่โฟล์
แล้วมันอย่างเงี้ยบางทีมันมีช่วงติด คือเวลาหมุนเนี่ยไอตัวเหล็กสเตนเลสเนี่ยจะต้องอยู่กับที่ แล้วตรงเนี้ยต้องหมุนนะเพื่อให้มันทำงาน คือถ้ามันไปทั้งอันหมุนแบบสเตนเลสหมุนด้วยนี่คือไม่ใช่
ใช่ เราก็ต้องมาบีบเพราะแต่ฟิลเตอร์เราอย่าแบบนี้แบบนี้
ก็คือ
เราก็ต้องเอาใส่อย่างนี้
เราวางเข้าไปใช่ไหมครับ
แล้วเราหมุน
เวลาหมุนเนี่ยถ้าให้ดีเราก็ต้อง
ต้องบีบ
จับบีบไว้
ไม่นั้นมัน
ไม่ใช่แต่ถ้าไม่บีบบางทีมันไปด้วยกันมันเพราะมันเหนียว
มันจะไม่เลเกอร์ ใช่มันไปด้วยกันเลย
อันนี้มันยังมันหนืดหนืดบางทีมันจะหนืดหนืด
โอเค มันจะเนิร์ดคือคุณต้องจับไอ้ตรงสีเงินเอาไว้อะ
ใช่ใช่
มันถึงจะหมุนได้แล้วเป็นมูนได้
แต่ Moonraker เนี่ย นี่คือมันจะแบบ
มัน
นุ่มเนี่ยมันนี่คือไม่ขยับเลยนะครับ
อ๋อ อีตัวนี้มันจะไม่เลื่อนเลย
นี่คือแบบว่ามันจะไม่มีอะไรเลยมันจะไม่มีติดขัดเลย
อ่ะ
มันจะค่อนข้าง smooth นุ่ม
ขอลองมาใส่หน่อยมา
เราวางปุ๊บเข้าไปปุ๊บคุณก็หมุนได้เลยแบบว่า
อ๋อเนี่ย นั่นแหละผมจับข้างล่างนะ
มันจะลื่นเห็นไหมมันจะลื่น
ไม่ต้องเลย
เสียงมันจะแบบมันจะลื่นไปหมดเลย
แต่ราคาต่างกัน3
นะครับ
เท่าเนาะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเข็ม
เอาเข็มเอามาดูเข็ม
เข็มอันนี้นะครับ
อพอลโล
เนื่องจากว่าไอเนี้ยเวลาเราจะถอดทำความสะอาดหรืออะไรเนี่ย
ตัวนี้อพอลโลป่ะ
อันนี้คืออพอลโลอันนี้คืออพอลโล
เดี๋ยวอพอลโล
มันจะดึงไม่ออก มันจะต้องใช้คีม
อ๋อต้องใช้หกเหลี่ยมถึงหมุนออกมา
สมมุติว่าเราทำผิดพลาดแล้วเข็มมันงออย่างเงี้ย
งอหนักหรือหักอ่ะ
เราไม่สามารถบิดกลับได้ เพราะว่า คือมันจริง ๆ แล้วมันเป็นเข็มบางๆ มันน่าจะบิดได้ง่ายใช่ไหม
มันหักได้ไหมพี่
มันไม่ค่อยหักเลยมันจะงอ พอเราจะบิดกลับปุ๊บเนี่ยกลายไอ้ฐานมันเนี่ย ฐานมันไม่ได้ fix ไว้ ฐานมันหมุนได้
มันก็บิดไม่ได้
มันดิ้น พอคุณจะมาบิดปุ๊บ ตัวฐานมันจะหมุนดิ้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะปรับได้ง่าย ๆ
จริงว่ะแต่รายละเอียดงานก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
นะครับ แต่ตัวเนี้ยของ Moonraker เนี่ย
ทำยังไง
มันตัวฐาน กับตัวเข็มมันจะล็อกไปเลย สมมติว่าคุณเข็มงอใช่ไหมคุณจับดัดกลับได้เลย เพราะตรงนี้มันไม่ดิ้น
มันล็อกไว้ให้ไม่ดิ้น
แล้วหรือถ้าจะมีปัญหาจริงคุณก็ดึงออกมามันเป็นแม่เหล็ก
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันดึงออกมาได้ง่าย
เหมือนกีตาร์เลยนะเหมือนสายกีตาร์เลย
ๆ ใช่ไหมครับฉะนั้นก็การใช้งานจริงๆมันก็จะเลยทำให้การใช้งานจริงมันลื่นไหลกว่า
เขามีเปลี่ยนให้เยอะไหม
เข็มมีโอ้โหหลายสิบ
ที่แถมมาให้ที่เราซื้อเป็นชุดนะอ๋อ
มีมาให้เยอะใช่ใช่ใช่ครับ มีอะไรแถมมาให้เยอะเหมือนกัน
ดูจากงานแล้วดูความนุ่มหนืดต่างๆตรงนี้มียางตรงนี้มียาง
อันนี้ยางอันนี้ก็เป็นยางแต่แบบว่า อันนี้ยางมันจะเหมือนกับแบบ
นี่ถอดได้ ถอดได้นิ่มเหมือนกัน
ใช่ ก็
แต่เหล็กไม่เหมือนกันนะตัวนี้จะออกแบบ เป็นโลหะที่มีความนุ่ม
ด้าน
ด้านแต่ตัวเนี้ยจะเป็นมันๆ
ด้านอันนี้จะแบบ มันๆนิดนึง feeling การหมุนจะต่างค่อนข้างเยอะ
ต่างกันเลยนุ่มนวลแล้วอันนี้ฐานมันก่อนดูสี
ต่างกันค่อนข้างเยอะ
นะ
เวเบอร์จะด้าน
จับแล้วรวย <laughs> อันนี้รวยแต่รวยน้อยมาลงมาหน่อย รา
แล้ว
คาเอาตัวเนี้ยเทียบกันแล้วก็ไม่ได้ถูกนะบอกก่อน
ใช่ อันนี้เหล็กทองทองของเขาข้างในก็จะเงาเงานิดนึงอันนี้ก็จะด้านๆนิดนึง
อันนี้จะด้าน
แล้วตัวหนังสือลายมันจะเป็นลายดำมันจะตัดกันชัดสวยงาม
ชัด แล้วเขียนเวเบอร์ชัด
อันเนี้ยทองแล้วแต่ว่าตัดสีเทาๆมันก็จะดูแบบลายไม่ค่อยชัด อันนี้มันจะแบบชัดกว่า แบบมันจะดูแบบโดยรวมแล้วงานมันจะแบบละเอียดกว่า
นี่แหละ เมื่อกี้สังเกตตัวเนี้ยด้านล่างมีกำมะหยี่
ด้านล่างเป็นกำมะหยี่ใช่ไม่มี
แต่ตัวนี้ไม่มี โอ้โห
ใช่ครับ
ต่างกันหลายจุดนะ
ต่างกันหลายจุด
เอาไว้ง่ายๆไอ้ตัวนี้แล้วผมสรุปเลยแล้วกันแล้วถ้าคนใช้งานแล้วแต่ทุนทรัพย์ไหวดีกว่า
อืม แล้วแต่ทุนทรัพย์อย่างนี้ละกันใช่
เพราะว่าเคยลองใช้แล้วหมุน10 ทีมันก็มูนได้เหมือนกัน
เออ ใช่
แต่มันแค่แบบอาจจะไม่ได้สะดวกขนาดเนี้ยหมุนได้เลย
ใช่ แต่ถ้าหน้าร้านเยอะๆมันก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันต้องหมุนเยอะ
ก็ยังขอเชียร์น้องพออยู่
ต้องเข้าหมุนปุ๊บคือหลายๆตัวที่มันแบบง่ายๆ
มันปั่น
อย่างเงี้ยปั่นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
มันก็ง่ายเร็ว
แต่ไอ้ตัวเนี้ยจะ control ได้ถ้าแรงไปก็ปัดเหมือนกันออกข้าง
ใช่ ถ้าหมุนเร็วไปมันจะออกข้าง
คราวนี้
คุณก็ต้องหมุนให้พอดี
อยู่ที่ประสบการณ์ที่ทำบ่อยๆแล้ว
ใช่แต่ถ้าใช้พวกเนี้ยคุณจะหมุนเร็วยังไงมันยังไงก็ไม่เร็วไป
มันเท่าเดิมไอ้ผมก็ชอบไอ้ตัวเนี้ยพร้อมครับผมโอ้โห
มันก็จะโอเค
หลอกกระชากใจ
แหมมีลีลา
ต้อง10 ทีนะ10 รอบนะ
ใช่10 รอบกัน
ผมให้12เลย
โอเคอ่ะโอเค
อุ้ย เสียวนะ
ไม่เป็นไรครับไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะ
ใช่
มีเข็มเปลี่ยนเป็นร้อย
มีเยอะงอมันก็บิดดัดได้ง่าย
มาดูกันจบพี่ต่อครับจากการครับผมถวายพรดำชง ดำเทพ หุยจับแล้วอยากได้เลยอ่ะ10,000ไม่อยู่ค่าภาษีอีก
ของงี้คุณซื้ออะไรก็ได้เรามีส่วนลดให้ 2,000 7,000ก็ลด 2,000 ก็เหลือ 5,000 ก็โอเค
เบนเอาของเล่นมาให้ เอาโฮเฮครับเวเบอร์นี่เข้ามาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะหลวมน้อยไปหรือเปล่ามันจะ
โอ้โหไม่ดีเวเบอร์เล่นเบี้ยอะไร มิดเชฟ ดูดิ มันหน้าตาคล้ายๆกันเลยไม่เหมือนกันนะครับนี่ช่องว่างตรงนี้ ไม่เหมือนกันวางเบาๆหน่อย
มันจะมันติดอันนี้มันจะแบบเหมือนมันหนามันจะหนาหนา
ว่ะ อ๋อไอ้นี่มันหนาไป
ใช่คือมันหนา
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อตรงนี้คุณต้องซื้อเวเบอร์เท่านั้นครับ จัดไป เลยสรุปว่าอร่อยสุดทำให้รสชาติได้ดีสุดอาจจะไม่ได้ workflow ที่สุดสำหรับหน้างานของคุณครับเพราะฉะนั้นเอานำไปปรับใช้กับความสะดวกของหน้างานของแต่ละคนดีกว่านั่นแหละครับผมขอบคุณมากครับพี่เบนครับโอ้โห
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่ครับ โอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
และอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเลือกสนุกได้ครับและก็
แดกซะ
โอเค